สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาพบกับส่องแพทใหม่ ย้ายแชทไปทางซ้ายดีกว่าวะ <laughs> น่าจะอย่างนี้นะ น่าจะโล่งตาเมนูใหม่ดูยากขึ้นนะครับ แต่ก็เดี๋ยวสักพักก็ชินอ๋อแล้วก็ patch นี้นี่เขาดีตรงที่ว่ามันปั้นตัวละครง่ายขึ้นนะครับ เวลาอัพดาวใช้ biometric น้อยลงตั้งครึ่งหนึ่งเนาะ หลายๆตัวผมก็ได้ขึ้น T2 สักที สังเกตว่า T2 แล้วก็จะมีเยอะขึ้นมา อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครใหม่เมฟิสโตนี่ที่เห็นมันเป็น เหมือนเป็นบอสมาให้ตั้งนานเนี่ย แล้วก็ไปลง World Boss ตำนานไปลงนี่ครับเมฟิสโตนะฮะเมพิสโตคือราชาเพียงหนึ่งเดียวในห้วงนรกของตนเอง เขาเป็นทั้งผู้รวบรวมวิญญาณชั่วร้ายและยังเป็นราชาแห่งนอนกอใต้พิภพที่แสนชั่วร้ายและเลวทราม เขาทำความชั่วลงไปมากมายในประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนานของจักรวาล และเขายังจ้องจะเล่นงานโลกใบนี้เป็นพิเศษอีกด้วยไม่รู้มันแค้นอะไรนักหนา และเขาได้ก่อภัยคุกคามไปทั่วพื้นที่เหล่ามนุษย์ด้วยพลังอันแข็งแกร่งของเขาไม่ว่าจะเป็นการแปลงร่างในอยู่ การแปลงร่างในอยู่ในรูปแบบเหนือจินตนาการหรือช่วงชิงวิญญาณของผู้คนผ่านการทำสัญญาและอื่นๆอีกมากมายชั่วจริงๆ ไปดู skill ของพี่แกกันเลยนะครับเมฟิสโต เมพิโตเนี่ยมาดูกันเลย โอ้โห สำหรับดีไซน์นะครับวันนี้คือมันเหมือนต้นฉบับมากขนาดนี้ต้องให้คะแนนอย่างเต็มที่แต่ว่าเราเป็นคนกลางฮะดังนั้นเอาไป2เต็ม10นะครับ คือดีไซน์เดิมก็ไม่ได้ว่าดูดีอะไรขนาดนั้นก็เป็นตาแก่หัวเถิกเสยผมตั้งแล้วนุ่งผ้าเตี่ยวด้วยมีต่อให้มีผ้าคลุมเหอะแต่มึงก็ <laughs> มึงไม่เอาปกเสื้อลงวะ <laughs> ปกเสื้อตั้งแบบโอ้โห เห็นแล้วไม่ชอบ แล้วมีการใส่ถุงมือถุงแขนเซ็กซี่ มันดูใจเกเรเกินไป ถ้าไม่หล่อระดับพี่โตนี่มันจะดูไม่ค่อยเป็นอาหารตาเท่าไหร่ไหนดู skill 1สิครับ โอ้โห สมกับเป็นบอสพลังเพลิง skill 1ครับ มีเปิดแผงไฟบูรณาการแล้วมันมารวมกันที่เดียวนี่9เต็ม10เลยครับผมทุกคน skill 2ครับ เฮ้ย โอ้โหถ้าไม่ให้10เต็มนี่ก็ออกจะลำเอียงเกินไปมันมีการแปลงร่างเป็น แยกร่างออกเป็นดวงไฟพุบพับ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  iframe แล้วกลับมายืนยิ้มอีกครั้งโอ้โหทุกคนติดโอ้โห stun รอบตัว skill 3เป็นไง เอ้ย แปลงร่าง แปลงร่างในทุกๆหนึ่งมีความเสียหายเผาไหม้เพิ่มเติม 35% โอ้โหอมตะสี แปลงร่างแล้ว คืนร่างแปลงร่างนี่แหละบอสดูท่าใหม่ครับ อ้าวเหมือนเดิมเหรอ ท่า2ครับ อ้าวเหมือนเดิมหรอกเหรอ อ้าวนึกว่าแปลงร่างแล้วจะ มีอะไรใหม่ อันดู skill 4ครับ โอ้โหเฮ้ย มันโอ้ skill มันยาวจังวะ skill 4นี่ โอ้โห อ้าว เมื่อกี้ เหมือนจะยาวแต่ก็ อ๋อประมาณนี้เหรออ๋องั้นก็10เต็ม10อยู่ดีครับ อ๋อถ้า4ถ้า5จะเปลี่ยนนะงั้นคืนล่างก่อน คืนล่างก่อน ไหนขอดู skill 4หน่อยฮะ อ๋ออ้าวเหมือนเดิมนี่งั้นดู skill 5แล้วกัน skill 5อาจจะเปลี่ยน โอ้ยเงื้อมือจากนรก10เต็มอยู่แล้วแต่มาดู skill 5หน่อยฮะว่าเป็นไงบ้างอันนี้ ไอแบบเมื่อกี้ดูเท่กว่านะแต่นี่ดูน่าจะแรงกว่าคุณดูดิมันยังหมุนไปไม่เลิกเลยอ่ะ มือนรกหมวยยกล้อเลยเนี่ยดู skill 6สิครับ โอ้โห แปลงร่างเป็นไรเดอร์โอจา เฮ้ย นรกเวจีจริงสุดยอดเลยอ่ะอันนี้ก็10เต็มนะสุดยอดนะความน่าใช้ยังไงมันก็ต้องเต็มอยู่แล้วมันเป็นบอสเนอะ เราก็ต้องไปล่าบอสเก็บชิ้นส่วน เอาละฮะทีนี้ดูมาดูตัวละครที่มียูนิฟอร์มใหม่กันอันนี้ค่อนข้างน้อยเนาะ เอาตัวไหนก็เอ้ยมันก็ไม่น้อยนะมันก็เยอะอยู่นะ เอาตัวที่ผมชอบที่สุดก่อนละกันครับผมมาดูนี่ครับ The Thing <laughs> The Thing บดูพิวเราได้เจอกันอีกแล้วนะจากล่าสุดคือ Future Foundation นะแล้วตอนนี้เราก็เป็นไงอันนี้คือชุดดั้งเดิมก่อนมียูนิฟอร์มนี่มีปุ๊บนี่ไงเล่าเขากลัวว่าเราแบบ เขากลัวว่าจะโดนคนด่าว่า reuse นี่เขาเลยเอามาปรับเป็นใส่สีซีเปียลงไปแล้วเปลี่ยนตำแหน่งยืนมันนิดหน่อยนะฮะ สบายแล้วมา ดู skill กันหน่อยดีกว่าเป็นหินสีซีดด้วย สำหรับดีไซน์ครับ0เต็ม10ครับโอเค คือ ผมรู้ว่าตัวฮีโร่ตัวนี้เขาคือใครอะไรเป็นยังไงไอ้ด้านความชื่นชอบตัวฮีโร่ไม่เกี่ยวกับเรื่องดีไซน์ดิ นี่เรา ให้คะแนนในด้านความดีไซน์ไง มาครับ The Thing Classic มาดู skill 1ของ Thing ประดูพิว อ๋อ ขว้างอิฐอีกแล้วเหรอ อ๋อ2เต็ม10ครับผมอิฐหมุนพลิ้วดีฮะชอบ หมุนพลิ้วดีมีคนถามว่าไลท์หมุนไหมครับเดี๋ยวหมุนแน่ครับเดี๋ยวดู skill 3น่าจะหมุนแหละ3 4เนี่ยหมุนชัวร์เลย โอเคนั่นไงว่าแล้วหมุนแล้ว ไหนขอดู skill 2ก่อน ตึม กระโดดถีบแล้ว clothesline กระโดดกระทืบพื้นแล้ว clothesline ว้าว2เต็ม10ครับอันนี้สวยสวยเอฟเฟกต์สวยเอฟเฟกต์สวย ลิ้นพันกันเลยอ่ะมาดู skill 3เมื่อกี้เอาท่อแป๊บมาหมุนหมุนหมุนแล้วก็นี่เขายิงใส่ท่อแป๊บแล้วไฟไหม้รอบๆว้าว4เต็ม10ครับผม ใช้ได้เลยดู skill 4ฮะ โอ้โห มันร่วมพลังกันของ Fantastic 4 นี่หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นี่เว้ย โอ้เจ๋งเจ๋ง โอ้โห 6 เต็ม 10ครับ โอ้ว้าวมันช่างน่าตื่นเต้นจริงๆผมคงต้องออกแรงมันอีกหน่อย โอ้ย ร่วมมือกันทั้ง Fantastic Four ดูไฟยังหมุนอยู่เลยอะ คุณดูนะเฮ้ยปึ๊บปึ๊บเด้งดึง จู ลงมาตูมต่อยพื้นแล้วมีไฟพึบพับพึบพับพึบพับไปหมดโอ้โห8 เต็ม 10ครับวันนี้โอเค ต่อไปดู skill 6ของทิงประดูพิว กระทืบพื้นอีกแล้วนะไฟหมุนอีกแล้วนะอ๋อไอจะมีน้ำแข็งทิ่ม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  โอ้เวียงอิด7 เต็ม 10ครับผมสุดยอดทิงประดูพิวนี่โอ้ความน่าซื้อต่อให้จะเก่งขนาดไหนผมก็ไม่ซื้อนะฮะ ชุดเก่านั้นหลวมๆตัวซื้อไหมไม่ซื้อนะฮะโอเค เพราะว่าไม่คือเดิมมันก็ดูดีอยู่แล้วนะเท่อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ไม่จำเป็นต้องเสียตังค์โดยใช้เหตุอะไรอย่างงี้โอ้ว้าวเรียงตามความชอบไปเลยฮะเมื่อกี้คือชอบมากอันนี้ชอบจังเลย Human Torch นะฮะคลาสสิก โอ้ สำหรับดีไซน์ครับก็1 เต็ม 10ครับเพราะมันคลาสสิกแหละอะไรเงี้ย Fantastic Four ก็ต้องประมาณนี้แหละฮะ แต่ถ้าเทียบกับ Future Foundation เมื่อกี้แล้ว จริงๆ อยากให้ Future Foundation ทำมาแบบเทพๆอ่ะและไอ้คลาสสิกอ่ะรีบๆทำมาแล้วผ่านๆไป อันนี้เรารู้เลยอ่ะว่ามันก็คงเก่งอะครับ เพราะมันเป็นยูนิฟอร์ม patch ใหม่เนาะฉันรู้สึกแปลกจังก็สู้กับเซิร์ฟเฟอร์ดู skill 1โอ้โหเตะเอาเหมือนเดิมนี่ว่ะโอเคครับผม7 เต็ม 10ครับ เท่มากครับผม skill 2ครับ เฮ้ย โอ้โห มีเท้าขวาน โอ้โห9 เต็ม 10ครับ มีเท้าขวานแล้วเป็นคลื่นไฟ คลื่นไฟด้วย skill 3ครับ อ่ะเคลื่อนที่ไม่ได้เหรอ ยิงยาว ยิงยาว อันนี้6 เต็ม 10แล้วกันนะยังไงมันก็ต้องมีนะ เพราะมันเป็นตัวปล่อยไฟอะพลังไฟขนาดนี้ มาดู skill 4ครับ โอ้โฉบแล้วปล่อยพายุเองครับ6 เต็ม 10ครับผม อ๋อผมพอเข้าใจแล้วเมื่อกี้ทิ้งประดูพิว <laughs> ที่เขาก็พยายามออกแบบ skill เต็มที่แล้วนะ ว่าการกระทืบพื้นตบพื้นเอาหินเขวี้ยงหัวมันอาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรเขาก็พยายามเอาเพื่อนมาช่วยแล้วนะ อันนี้ไม่เห็นมีเพื่อนช่วยเลยเนี่ย แต่ skill 6น่าจะเหมือนกันดูแล้ว ดู skill 5ครับ ระเบิดซูเปอร์โนวาไหม โอเคโอเค4 เต็ม 10ครับผม อันแรกยูนิฟอร์มแรกใช้ท่านี้เท่สุดแล้วฮะอันนั้นไฟชัดไปเลยไงสุดไปเลย ส่วนนั้นก็ชุดชัดไปเลย ส่วนนี้ครึ่งๆกลางๆ คือสรุปยูนิฟอร์มนี้ไม่เปลี่ยน skill เลยใช่ไหมฮะ เป็นแค่เพิ่ม damage เฉยๆ ไปดู skill 6ครับ อ๋อ บินมาปล่อยไฟโอเคครับผม2 เต็ม 10ครับผมโอเคเล่นง่ายดี F4 skill เดิมทุกตัวครับพี่ไม่ต้องดูให้เสียเวลาครับอ๋อ โอเค Invisible Woman นะฮะ อันเดิมสวยกว่า คลาสสิกนี่สำหรับดีไซน์ไปเลย2 เต็ม 10ครับผมคลาสสิกไปหน่อยบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะ รู้สึกว่าอยากได้อะไรมากกว่านี้ก็คุณดู Future Foundation มันเท่กว่ากันเยอะเลยเห็นไหมฮะ อันนี้คือแรงกว่าถ้าเหมือนเดิมนะครับ ดูหน่อยดูหน่อย ครับดู skill 1ครับ โอเคครับ ผมเคยให้คะแนนเท่าไหร่ดีย้อนไปดู part นั้นได้เลยครับจะได้ไม่เสียเวลา โอเคเหมือนเดิมหมดเลยโอเคมีคนดูบอกมึงจำไม่ได้เดี๋ยวมึงให้เท่าไหร่อ่ะ <laughs> โอ้นี่ไฟบึบบับบึบบับบึบบับ skill 5ครับ โอ้โหโอ้โห แต่นี่ยังไงก็10อยู่แล้ว skill เนี้ย มาเห็นอีกทียังไงก็10ดู skill 6ครับผม เปลี่ยนมุมกล้องโอ้ตุ้มต่ำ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 คุณเห็นปะ เอ้ย โอเค8 เต็ม 10ครับผมหัก2คะแนนรำคาญในเดอะทิงเมื่อกี้มันดุบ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 อยู่เลย มาแล้วก็ทีนี้ก็ Fantastic Four หมดยัง Mister Fantastic อันนี้มึงเองเหรอเนี่ย โอ้ยผมเห็น บ้าบอจริง The Maker เขาบอกเลย ว่าตั้งแต่เห็นแม่งบนหน้า wallpaper ก็จะซื้อตั้งแต่ตอนนั้นเลยแหละคุณไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามอย่างเงี้ยเพราะผมอะ ไม่รู้เรื่องไงไอ้เรื่อง The Maker อะไรเงี้ยแต่โอ้โหผมชอบรอยยิ้มของเขา มัน แม่งมาแบบมันเหมือนตัวละครในโจโจ้เลยนะคุณ มียิ้มมีหัวยาวมีตาอะไรแบบนี้โอ้โห เท่จัดจัด จัดมาเลยดีกว่าสักพักหนึ่ง skill เหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวไม่นะอย่านะ บอกตัวนี้เป็นวายไลท์ครับ เป็นตัว ultimate โอ้โหดูหน้าดูความดูรอยยิ้มมันก็ต้องวายไลท์แล้วล่ะสำหรับดีไซน์ครับผม10 เต็ม 10ครับเท่ชิบหายสุดยอด เห็นบนภาพวอลเปเปอร์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเฟี้ยวจังวะ ดู skill 1ฮะ เมื่อกี้กำลังจะเฉยแล้วนะเมื่อกี้กำลังจะเฉยแล้วเมื่อกี้กำลังจะเฉยแล้วมันมีกระโดดต่อยซ้ำด้วยว่ะตึ๊ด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 กุมกุมโน8 เต็ม 10ครับ skill 2ครับ skill 2 1 2 3โอ้ เอ้ย มีตอร์ปิโดยางยืดด้วย โอเคครับ7 เต็ม 10ครับ7 skill 3ฮะ โอ้โหหมัดปืนกลยางยืดแล้วดูเอฟเฟกต์สิครับ แม่หมัดปืนกลยางยืดเฮ้ย 10 เต็ม 10ครับผมเท่จัง โอ้ตัวร้ายสายแดงดูว่าดู skill 4สิครับ เอ้ย โอ้โห ขอใหม่อีกรอบ โอ้โห คิดยังไง 8 เต็ม 10แล้วกันเพื่อความเท่จริงๆ ไอ้ที่ให้8นี่คือเอฟเฟกต์สวยแล้วก็ create ดีนะจะยิงทั้งทีไม่ได้เดินไปยิงดื้อๆปืนอยู่ใต้พื้นเขาบอกอ๋อ skill 5ครับผม โอ้โหลูกบอลใหญ่10 เต็ม 10ครับผม โอ้โห ดู skill 6ครับ หมัดใหญ่พลังแห่งการตีพ่อตีแม่ พลังแห่งการตีพ่อตีแม่ โอเคเอาไป5 เต็ม 10เขาจะเอา5ไปไหน สำหรับความน่าซื้อไม่รู้ครับซื้อไปแล้ว ก็คุณดูอันนี้ กับอันนี้โอ้โห มีแสงด้วยมีแสงก็กินใจเราไปแล้ว Iron Man หรือว่า Professor X ก็ต้องเอา Professor X ก่อนแล้วกันครับสำหรับชุดวีลแชร์ลอยได้ของเขานั้นนะครับ ขอเรียกว่าเป็นยูนิฟอร์ม comfort 100แล้วกันเราไปดูดีฮะว่าจะโหดขนาดไหน สำหรับดีไซน์นะครับขอบอกว่าผมรักศาสตราจารย์ชาลเซเวียมากๆนะครับชอบมากโดยเฉพาะในซีรีส์ในเวอร์ชั่นใหม่นี้สุดยอดแต่ว่า ในนี้เนี่ย ใจหนึ่งก็เข้าใจนะมันก็ต้องประมาณนี้แหละมึงจะให้ชาวเซเวียเขาเดินได้ยังไงมันก็ต้องเป็นสุขาลอยได้แบบนี้ไหมแต่แม่งแบบไอ้ตรงที่หุ้มขาแม่ง เรา รู้สึกเกลียด ที่หุ้มขามันนิดหนึ่งนะ ให้คะแนนไม่ถูกเลยครับ มาดู skill 1ครับผม โอ้โห ชิ่งไปชิ่งมาแล้ว แจ๋วไปเลย8 เต็ม 10ครับ ต่อไปดู skill 2ครับ ชักโอ้ย ชักโครกลอยได้ skill 2 บืน5 เต็ม 10ครับผมตัดคะแนนชักโครกครับ skill 3ครับ เฮ้ย โอ้โห นี่เอลโทสั่งตรงมาโอ้ไร้พลังลบ buff ด้วย สั่งพลังแบบยิงตรงไหนโทรไกลแค่ไหนสัญญาณก็ไม่ขาดหายป่ะอ้าวไม่ไว้ต้องเข้าไปใกล้ๆ โอเคครับผม7 เต็ม 10มาลูกโลกเท่ดี ต่อไปดู skill 4ครับผม เฮ้ย เฮ้ยนี่เท่ดีว่ะระหว่างใช้ยังทำอย่างอื่นได้ด้วยนะ โอ้10 เต็ม 10เลยครับอันนี้ โอ้โห อันนี้ดีอันนี้ดี skill 5ครับผม โอ้เอฟเฟกต์สุดยอดเลยนะแต่ว่าไม่ต้องเอาสุขาไปบินตอมเขาได้ไหมฮะเนี่ยเสียดาย7 เต็ม 10แล้วกันครับ โอ้ชักโครกดูด แต่พื้นสวยจริง ต่อไปครับดู skill 6กัน อุ้ย เซเลบรู คุ้นๆเหมือนเราเคยดูในนั้นใช่ไหมอันนั้นโอ้โห ก็ต้อง10อยู่แล้วครับอันนี้โอเคครับ สำหรับความน่าซื้อครับผมไม่มีชาวเซเวียฮะแล้วก็ล่าสุดคือสามารถเติมตังเอาเพชรมาซื้อชาวเซเวียได้แล้วแต่ ไม่เป็นไร ยูนิฟอร์มชักโครกลอยได้นี่มันก็ออกจะเฟี้ยวไปหน่อย สุดท้ายแล้วเหรอ Iron Man ครับ โอ้โห Superior Iron Man ครับคือแค่เห็นในดีไซน์ยูนิฟอร์มแวบๆอะไรอย่างนี้ก็10 เต็ม 10อยู่แล้วนะครับ Iron Man ยูนิฟอร์มหลังๆนี่คือเท่บาดใจแต่ว่ามันจะมีอะไรมาแทนที่อันนี้ได้ไหมไม่ได้หมายถึงความเก่งนะฮะดีไซน์ความเท่เนี่ย อันนี้มันเท่แต่นี่คือน่าจะเทพ ด้วยความที่ยูนิฟอร์มของ Iron Man มันมีเป็น10ชุดแล้วนะฮะคนเขาก็คงจะต้องแบบถ้ามึงทำมาไม่เท่มึงทำมาเท่จริงแต่ถ้ามันไม่เทพกูก็คงจะไม่ซื้อง่ายๆอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งดูก่อนสิ Iron Man ตัวร้ายนะฮะเป็นวายร้าย Superior Iron Man skill 1ครับผมแต่ว่าโอ้โหคุณดูแค่ท่าบินแม่งก็เท่มาก บินแล้วมีเอฟเฟกต์ skill 1ครับ โหเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ คนละเกมป่ะ skill 1ครับ10 เต็ม 10สิครับ โอ้โห มีคนบอกย้อมแมวเอ้ยจริงเหรอผมจำไม่ได้แล้วว่ายูนิฟอร์มเก่าไอรอนแมนมัน ยูนิฟอร์มเก่าไอรอนแมนก่อนหน้านี้ก็เป็นท่านี้เหรอเป็นท่าแยกร่างเหรอจริงเหรอมันย้อมจริงเหรอดูหน่อย ไม่ใช่แล้วคุณหลอกฉันคุณหลอกฉัน UN เกมครับจริงเหรอ จริงเหรอมันมีแยกร่างชุบชับชุบชับขนาดนี้เลยเหรอดูหน่อยดูหน่อย เออจริงว่ะ มึงลืมเหรอนานเกินนะเดอุตส่าห์ตื่นเต้นเลย ย้อมแมวนี่ว่ะตอนนั้นเราก็ส่อง end game ไปแล้วนี่ว่ะมึงย้อมแมวเหรอวะบ้าบออุ้ย พลาดแล้วโถเอ้ยก็คนมันไม่มี UN เกมอันนะจะไปซื้อ UN เกม2อันทำไมซื้ออันนี้อันเดียว จบอันเดียว skin Play 5เนี่ย sponsored by Sony ไม่เห็นนะครับ skill หนึ่ง อย่างน้อยเอฟเฟกต์สวยกว่าแล้วเอ้า skill 2ครับ3 4 โอ้โห แม่ บินขึ้น slow motion นะยิงด้วย โอ้โห skill 3ครับ อะไรวะน่ะเฮ้ย คุ้มแล้ว คุ้มแล้วน้ำใจ โอ้โห ล้านเต็ม10แม่เจ้า โอ้โห ดู skill มันคุณดู skill 4ซี อ่ะโอ้โหอะไรวะนะ มีขวานด้วยโหล8 เต็ม 10แล้วกันครับ เฮ้ยแต่มันมีอักขระนู่นนี่นั่นด้วยนี่หว่าโอ้โห แต่แบบตอนขวานจามอันสุดท้ายมันเพิ่งดูคอง vs Godzilla มาพอดีก็เลยแบบ อินอยู่ ถ้า4ฮิวได้ด้วยโอ้โหเนี่ยนะ โอ้โห แฟนตาสติก4เมื่อกี้ยิ้มเลยอ่ะ ดู skill 5ครับผม อ้าว มันมาซะอย่างเท่ combo รัวอะไรกันมาก skill 5ยืนยิงแสงเฉยๆเหรอขยับได้ไหม อ๋อ โอเคครับผมมันก็เท่สุดยอดเลยนะ เอา4 เต็ม 10แล้วกันครับเวรกรรมอันก่อนแม่งมาซะอย่างเถื่อนน่ะ โอ้โห อันก่อนอย่างเถื่อนเลยนะ อัน5นี่เราเอาไว้ปิดท้ายไหม ลองดูนะ skill 3ก่อนเนี่ย เดี๋ยวจะรีบไปไหนเล่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ใช้ไม่หยุดใช้ไม่หยุด มาลอง3 4 1 2 5ดู อ๋อ skill 5กดแล้วไป skill อื่นได้จริงป่ะ โอ้ อ้าวงั้นกลับคำเลยครับผมคำกลับคำผวนชวนสยองอ่ะ10 เต็ม 10ไปดิถ้าเกิดกดใช้แล้วลุกไปทำอย่างอื่นได้ด้วยอ่ะบ้าโบ โอ้โห skill 5กดปุ๊บใช้ skill อื่นได้เลย แม่เจ้ายิงแช่ทิ้งไว้อย่างนั้น หลากประโยชน์ไปแล้วบ้าเอ้ย อันนี้2น่าจะเป็นสุดท้ายแม่จะได้เท่สุด วน skill โอ้โหลูกรักเลยไอรอนแมนลูกรัก โอ้โห ดูไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมล่ะมาดู skill 6กันครับผม เฮ้ยอ๋ออันนั้นอ้าวแล้วไอ้พวกเพื่อนๆมึงไม่มาร่วมช่วยยิงเลยเหรอยืนยิงคนเดียวเหงาจังเลย <laughs> ชุดเกราะอื่นไม่มาร่วมช่วยยิงไง อ๋อ ชุดยูนิฟอร์มนี้ระเบิดโทรศัพท์กันเลยทีเดียวครับ เท่จริงเหรอแวบๆด้วยหมดแล้วเหรอฮะ อันนี้ก็โอเคนะ patch นี้ถือว่าเราไม่ได้เสียตังอะไรมากก็ถือว่าประหยัดไปได้ patch หนึ่งนะฮะหมดแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับ patch Marvel Universe ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะขอขอบคุณทุกคนมากๆไว้เจอกันใหม่ patch หน้าครับ ดีครับครับผม